สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า อ่า เจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีนะคะ อีกห้านาทีถึงแปดโมงนะคะ วันนี้ยังก็ลงมาเร็วกว่าเวลาแปดโมงนิดนึงนะคะ ลงมาแล้วก็มาชื่นชมกับดอกไม้อยู่นะคะ เพราะว่าเขาสวยมากเลยนะคะ มองกี่ทีกี่ทีก็ไม่เบื่อนะคะ ไอ้ต้นนี้ถ้าว่าจะเป็นดอกซากุระของที่นี่ยังก็ไม่ ยังก็ไม่ผิดนะคะ ยังคิดว่าสวยนะคะนี่ สวยมากเลยนะคะ แล้วอันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ข้างล่างก็เป็นสีส้ม แล้วก็ออกสีม่วง ซึ่งดอกนี้ยังบานออกไม่เต็มที่นะคะ ถ้าบานออกหมดนี่ก็จะเป็นสีม่วงทั้งต้นเลยนะคะ ม่วงลักษณะนี้แหละค่ะ แล้วก็ดอกเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะยังไม่บานนะคะ นี่นะคะกำลังจะเริ่มบานแต่บานไม่หมดนี่นะคะ ก็เป็นช่ออย่างนี้เลยนะคะ ช่อใหญ่ๆแล้วก็สวยนะคะ ส่วนอีกต้นนี้อยู่ถัดกันไปหน่อยนึง น่าจะเป็นต้นดอกสีขาวจริงๆนะคะ ยังถ้ายังจำไม่ผิดนะคะ เราไปกันดีกว่าค่ะ ไปชื่นชมธรรมชาติ ตอนนี้ยังเดินอ้อมมาอีกทางนึงนะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนไม่รู้ว่าเขามีมาฉีดพ่นทำความสะอาดหรือว่าเก็บใบไม้นะคะ ยังก็ไม่แน่ใจยังก็เลยได้อ้อมมาอีกฝั่งนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนที่นี่ถ้า ถ้าเข้าป่าจริงๆจะมีตัวปุ้งกี่นะคะ ที่เป็นอันตรายต่อคนเลยค่ะ ถ้าบ้านเราก็จะเปรียบเสมือนพวกตัวเหลือบลิ้นที่แบบว่ากัดที่เป็นอันตรายเลยนะคะ อ่ะยังเดินเลยค่ะ โอ๊ย นี่แหละค่ะ <laughs> คือถ้าเดินผิดล็อกมันก็จะเบอร์เบอร์ไปเลยนะคะ เขายังช่วยเหรอคะ เห็นไหมคะ ที่โรงเรียนอนุบาลค่ะ เขาน่าจะเป็นฉีดพ่นหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะกำจัดพวกแมลงอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ยังก็อยู่ที่ป้ายรถเมล์ค่ะรัฐตมานะคะ คอรถเมล์สายห้าเก้าค่ะ เพราะว่าตอนที่ยังข้ามมานี้คือเขามาจอดตรงป้ายแล้ว แล้วเขาก็ไปแล้วนะคะ เขาไม่คอยนะคะ ก็เลยคอยคันหลังนะคะ ก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าไปก็แปลกนะคะ ที่สถานีนี้ตึกทุกตึกเขาจะเหมือนทาพยายามทาสีแดงนะคะ เป็นตึกที่ใช้อิฐสีแดงอะไรประมาณนี้นะคะ ผู้คนก็ไม่ค่อยนั่นนะรถก็ไม่ค่อยเยอะนะคะตอนนี้นี่ค่ะ วันนี้นะคะ เอามาถึงป้ายรถเมล์ปุ๊บนะคะ ก็มีเรื่องตื่นเต้นนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ สงสัยปุ่มไอเตือนภัยเขาทำงานมั้งคะ ที่ห้องอาหารหรือว่าสถานนึงค่ะ ได้ยินเขาพูดกันนะคะ นู่นนะคะ รถเข้ามาเลยนะคะ ตอนนี้คือนี่แหละค่ะ หลายร้อยชีวิตแล้วค่ะ ยืนออกกันอยู่ตรงนี้ ทั้งสองฝั่งนู่นแล้วค่ะ ค่ะ เลิกเรียนแล้วนะคะ น้องที่มาด้วยกันนู่นนะคะ เขาเห็นรถมาเขาวิ่งแล้วนะคะ แต่ยังไม่วิ่งค่ะ เวลายังอีกเยอะอยู่ ยังขอเดินก่อนเถอะค่ะ จะวิ่งยังไงคะ อีกแค่ห้านาทีแล้วเขาก็มาแล้วนะคะแล้วเอี้ยงก็คอยรถเมล์อยู่นะคะ ประมาณเจ็ดนาทีนะคะ วันนี้ครู เลิกปล่อยเลิกบ่ายสองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ก็เลยนี่ค่ะมาคอยรถเมล์คนเดียวเพราะว่าเพื่อนเขา ชวนไปอยู่นะคะ แต่ว่าเอี้ยงไม่อยากไปค่ะเอี้ยงเหนื่อย แดดร้อนนะคะ อากาศ ยี่สิบสอง องศา ยี่สิบสาม องศานะคะ คือแดดมันจะร้อนต่างจากบ้านเรานะคะ ยังคอยรถเมล์สายนี้แหละค่ะกำลังคอยเมื่อกี้ที่ยังไม่วิ่งเพราะว่า อ๋อแต่รถถ้ารถรางมาแล้วยังก็มีสิทธิ์ที่จะมาเหมือนกันนะคะรถเมล์เอี้ยงนี่ เพราะเขาจะมาใกล้ๆกัน คอยนะคะตอนนี้เหลืออยู่หกนาทีนะคะ รถรางกำลังมารถเมล์ก็ต้องมาแล้วสิคะ ค่ะเพิ่งมาถึงสถานีคาราซาสมานนะคะ คอยรถ นานอยู่นะคะวันนี้ นี่แหละค่ะเพิ่งขึ้นมาถึงเมื่อกี้ว่าจะขึ้นลิฟต์นะคะ แต่มีผู้ชายคนนึงค่ะเห็นแก่ตัวมากนะคะขึ้นคนเดียว คนเข้ามากันเยอะแยะกดลิฟต์ปิดเฉยนะคะ บ้าใครไม่รู้คนเห็นแก่ตัวมากเลย นี่แหละค่ะยังก็คอยไปค่ะถ้าเมื่อกี้มันไปแล้ว ขึ้นมาไม่ทันถ้าได้ขึ้นลิฟต์มาเมื่อกี้น่ะขึ้นทันนะคะ คอยไปอีกค่ะนิดหน่อย ตอนนี้ก็ได้ถ่าย บริเวณรอบๆสถานีให้ดูนะคะ ต้องเป็นรถอีกสายหนึ่งมาก่อนนะคะของเอียงถึงจะมาเพราะว่าของเอียงเมื่อไปออกไปเมื่อกี้จริงๆค่ะ พูดแล้วก็เจ็บใจนะคะผู้ชายอะไรเห็นแก่ตัวชิบเป่งเลย นิสัยไม่ดีค่ะ ค่ะ วันนี้ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ถึงบ้านนี่คือคอยรถก็ตีไปสักสิบนาที มาถึงนี่ก็ต้องคอยอีกค่ะแต่พอมาเห็นดอกไม้นี่ก็โอ้ย มีความสุขนะคะเออนี่นะคะบ่ายสามโมง เด็กๆก็ออกมาเล่นข้างนอกแล้วล่ะค่ะตื่นแล้วกินข้าวเสร็จแล้วก็ออกมาเล่นรอผู้ปกครองมารับนะคะ ต้นไม้ก็อย่าง โอเคเลยนะคะนี่เอาไว้ วันนี้ใช้เวลาเดินทางกลับมาถึงบ้านนี้ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆเลยนะคะ ที่ยังบอกว่าคือคอยรถบัสก็คือ ยังก็ไม่คิดว่าจะคอยนานถึงเก้านาทีสิบนาทีนะคะ ไม่พอนะคะยังยังต้องมา คอยรถเมโทรอีกนะคะ แต่เห็นป่าแล้วก็ โอ้เอ็มต้องเก็บยอดแล้วนี่ก่อนค่ะเอ็มนึกออกแล้วเอ็ม ลืมไปเลยนี่ไงคะ เด็กๆเล่นๆอยู่อย่างนี้แล้วค่ะ ค่ะ เดินมาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งก็จะเจอดอกไม้ตรงนี้เหมือนกันนะคะ สวยนะคะมีอยู่สองต้นสามต้นเลยนะคะโอ้ยมีมากกว่านั้นนะคะ แต่ก็สวยค่ะ รู้แล้วค่ะมาถึงบ้านแล้วหิวข้าวนะคะวันนี้นี่หิวหิวค่ะกับข้าวโรงเรียนไม่ได้เรื่องเลยนะคะ ขึ้นบ้านกันดีกว่าค่ะสาว อีหลานอยู่ผู้เดียวเหงาจิลูกขึ้นมาได้ไหน มันมีหมู่เว้าติมันมีหมู่เล่นบ่นี่มาหาแม่นี่ นี่แหละค่ะ ช่วงนี้นางจะรู้เวลานะคะมานั่งคอยอยู่ ไม่หรอกค่ะ นางจะนั่งคอยเพื่อกดดันว่าถ้าเสร็จยังเราจะไปข้างนอกแล้วนะ <laughs> ยังไม่ถอดรองเท้าก่อนนะคะนี่ยังไม่ถอดเลยนะเห็นนางมานั่งคอยอยู่ก็เลยพูดกับนางก่อนโอ้ตอนนี้ยังก็กำลังจะผัดกะเพรานะคะเป็นอาหารเย็นนะคะกินกับสปาเกตตี้นะคะ เครื่องยังก็ตำเสร็จแล้วในครกนี่แหละค่ะนี่นะคะใส่กระเทียมกับพริกแห้งสามเม็ดนะคะ นี่ก็มีถั่ว ถั่วแช่แข็งไว้นะคะแล้วก็นี่ค่ะไอปลาทอดเมื่อวานนะคะ อร่อยนะคะแบบว่า ยังไงแล้วคือไม่มีมันนะคะแต่เขาใช้เป็นเนยทอดนะคะยังทอด ถ้าโดยใช้เนยแล้วมาการีนเนี่ยทอดลงไปค่ะแล้วก็ชุบ เกล็ดขนมปังหน่อยนึงนะคะ พอมาลองกินวันนี้ดูนะคะด้วยว่ามันจะแบบคืนรูปเหมือนที่เราทอดน้ำมันใช่ไหมคะไม่คืนนะคะ ยังลองชิมไปสองถึงสามตัวแล้วค่ะอืมอร่อยดีเฮ้ ใช้ได้ค่ะ อันนี้ไงคะลูกที่เขาเรียกว่าเนทาลีนนะคะ เรียกว่าลักษณะคล้ายๆกับลูกแอปเปิลนะคะแต่ว่า เขาจะมีกลิ่นหอมนะคะนี่คือ ตอนนี้เขาสุกจนงอมแล้วนะคะยังก็ยังไม่ลองกินนะคะซื้อมาตั้งแต่เมื่อวันไหนยังก็จำไม่ได้นะคะยังว่าจะลองกินดูนี่แหละค่ะเพราะว่าถ้ามากกว่านี้มันจะกลิ่นงอมไอ้กลิ่นหอมๆมากกว่านี้นะคะแล้วก็งอม อันนี้อะโวคาโดที่ยังซื้อมาใช่ไหมคะ มันยังสุกไม่หมดนะคะยังก็ปาดดูแล้วลองกินดูนะคะโอ้แม่เจ้าหรอก ฝั่งนี้กินไม่ได้เลยนะคะนี่กินได้แค่นิดหน่อยยังก็ต้องเอาเข้าตู้เย็นแช่ไว้ใหม่ละค่ะ ตอนนี้เองก็ขอให้น้ำมันร้อนอย่างเดียวนะคะนี่ น้ำมันน่าจะได้ที่แล้วค่ะเอาเนื้อลงเอ้ยเอากระเทียมลงผัดดีกว่านะคะ กระเทียมเอี้ยงค่ะเอาลงไปนี่คือกลิ่นฉุนมากเลยนะคะเอี้ยงใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะกะว่าจะผัดแบบแห้งๆก็ไม่แห้งหรอกค่ะเอี้ยงก็ต้องใส่น้ำแล้วก็พวกเครื่องปรุงลงไปอยู่ดี ที่แน่คือ กลิ่นฉุนมากเลยนะคะนี่เอี้ยงจะได้เอาเนื้อลงแล้วล่ะค่ะ เอี้ยงเอาเนื้อใส่ลงไปแล้วนะคะก็ผัดนิดหน่อยแต่ทำไมมันกระทะแห้งจังเลยคะนี่ เดี๋ยวจะสักพักนึงก็จะตามด้วยหัวหอมแล้วก็ ถั่วเนี่ยค่ะที่ยังหักครึ่งครึ่งนึงแล้วค่อยปรุงเครื่องปรุงนะ ยังเอาหอมแต่นะคะยังใช้หอมหัวแดงนะคะเพราะว่า หอมขาหอมหัวหอมหัวใหญ่สีขาวยังไม่ได้ซื้อมาค่ะยังมีซื้อแต่ หอมใหญ่สีแดงนะคะ ก็จะใส่อันนี้ค่ะลงไปด้วยเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะก็จะไปหาน้ำมาไว้เติมก่อนนะคะพวกเครื่องปรุงก็ ทยอยทีหลังนะคะ นะคะในกระทะยังก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะวันนี้แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็จะเหลืออีกเป็นซอสฝาเขียวนี่แหละค่ะ ยังใส่ไปแบบว่า กะเอานะคะไม่ได้ไม่ได้ใช้ช้อนตวงนะคะ คิดว่าวันนี้จะไม่ใส่ซีอิ๊วดำหวานหรอกค่ะใส่แค่ซีอิ๊วขาวก็พอ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะเพราะว่าไม่ได้ ใส่น้ำมันหอยที่ก็อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือใบกะเพราที่ยังปลูกที่ระเบียงนะคะตอนนี้คือเขาใบโตขนาดนี้แล้วก็เลยพร้อมเลยนะคะเมื่อวานนี้ก็ใช้ไปแล้วค่ะครั้งแรกวันนี้ก็รอบที่สองแล้วนะคะต้องปลูก เยอะมากเลยนะคะในกระถางนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ายังเด็ดมานี่มันยังเหลือมั้งไหม นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะนี่เอี้ยงเอาไปคลุกเคล้าแค่นี้แล้วเอี้ยงก็จะปิดไฟ ยกเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพราะว่าสปาเกตตี้เอี้ยงก็ลวกเสร็จแล้วนะคะ นี่แหละค่ะเอี้ยงก็เด็ดทุกต้นนะคะ ทั่วถึงมากเลยนะคะเอี้ยงไม่เด็ดต้นใดต้นหนึ่งนะคะเอี้ยงเด็ดหมดเลยนะคะภายในสี่กระถางนี้ เห็นไหมคะเป็นรอยเอี้ยงเด็ดเมื่อวานนี้เนี่ยค่ะนี่นะคะใบเขาใหญ่จะเป็นลักษณะที่ใหญ่มากเลยนะคะ ต้นผักเคล ที่มีอยู่ ห้ากระบะเอี้ยงก็ตัดหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เอี้ยงก็ตัดแล้วนะคะผักสลัดเอี้ยงเพราะว่าโอเคเอี้ยงจะปลูกต้นใหม่นะคะ นี่นะคะผักเคลเอี้ยงก็เลยอยู่แค่กระบะเดียวกับสองกระถาง เอี้ยงก็เลยได้ปลูกสลัดเพิ่มไปเลยค่ะว่าคิดว่าเอี้ยงคิดว่าน่าจะได้กินนะคะเอี้ยงก็เลยเร่งปลูกเลยนะคะเอี้ยงเพิ่งมาปลูกเมื่อวานมั้งคะรดน้ำเอาแล้วก็ใส่ปุ๋ยแบบหนักๆค่ะรับรองว่าได้กินแน่ๆค่ะเอี้ยงคิดว่า แล้วนี่แหละค่ะก็คือ เส้นขาวๆนี่ก็คือเส้นขนมจีนนะคะ ที่เอี้ยงลวกวันนั้นแล้ว เขาแข็งแค่นี้ค่ะเอี้ยงก็เลยลวกใหม่พร้อมกับเส้นสปาเกตตี้นะคะ อันนี้ก็ปลานะคะ ก็จะกินอันนี้ด้วยอร่อยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะส้มผักกล่ำ ดอง แต่เมื่อวานเอี้ยงได้มาใหม่นะคะเอี้ยงเดินไปตอนเย็นค่ะเดินออกกำลังกายแล้วไปเก็บผักเสี้ยนมาแล้วเอี้ยงไปซื้อต้นหอมที่ร้านแขกมาใช่ไหมคะเอี้ยงก็เลยคั้นใส่กันค่ะ เอี้ยงคิดว่านี้น่าจะอร่อยกว่าเพื่อนนะคะเอี้ยงก็เอาน้ำจากอันนี้แหละค่ะมาใส่ด้วยกันเพราะว่ายังไม่มีน้ำซาวข้าวแล้วนะคะ